สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวิกผมซอยสั้นนะครับผมมาแนะนำนะครับผมจะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมนี่นะครับรายละเอียดรอบทรงนะครับผมตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสามารถสระทำความสะอาดม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้นะครับผมด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้ากันระคายเคืองนะครับผมไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูกันนะครับ ลักษณะการใส่เหมือนเราใส่หมวกเลยนะครับผมเราเราพยายามดึงขอบวิกนะครับให้ตึง เราใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับเราจะปัดซ้ายปัดขวาก็ได้นะครับแล้วแต่เราถนัดนะครับผมหรือเราจะเอาไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมผมชอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างและด้านหลังนะครับผมด้านข้างนะครับผมด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะเข้ารูปหัวสวยพอดีเลยนะครับผมทำให้หัวเราทุยพอดีนะครับผมด้านบนนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมมองเหมือนหนังศีรษะจริงเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ